รถบรรทุกคันเก่าของช่างทั้งสองคนมาถึงตำหนักฉางเยลในช่วงบ่ายที่ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆครึ้ม ลู่ซือเหยียนรู้สึกตื่นเต้นจนหัวใจเต้นแรง เขาพาช่างตรงไปยังปีกตะวันออกทันที
ห้องนี้ครับ
ซือเหยียนชี้ไปที่กรงเหล็กที่ล็อกประตูอย่างแน่นหนา ช่างทั้งสองมองดูกรงเหล็กโบราณอย่างพิจารณา ก่อนจะเริ่มลงมือทำงานด้วยเครื่องมือหนัก เสียงตัดเหล็กและเสียงกระแทกของเครื่องมือดังสนั่นไปทั่วตำหนักที่เคยเงียบสงบ การทำงานกินเวลานานกว่าที่คาด เพราะกรงเหล็กถูกเชื่อมติดกับกรอบประตูอย่างแข็งแรง และกุญแจโบราณก็ผุกร่อนจนยากที่จะถอด ในที่สุด หลังจากผ่านไปเกือบสองชั่วโมงกรงเหล็กก็ถูกถอดออกสำเร็จ จากนั้นช่างคนหนึ่งก็จัดการกับกุญแจหลักที่ล็อกประตูไม้ไว้ เสียงกุญแจถูกปลดดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงประตูไม้ที่บิดเปิดออกอย่างเชื่องช้า วินาทีที่ประตูเปิดเผยให้เห็นช่องว่างแคบๆ กลิ่นก็พุ่งออกมาปะทะใบหน้าของคนทั้งสาม กลิ่นนั้นไม่ใช่แค่กลิ่นอับ แต่เป็นกลิ่นหืนของความชื้น ดิน และสิ่งที่ถูกทิ้งไว้เน่าเปื่อยเป็นร้อยปี กลิ่นนั้นรุนแรงจนช่างทั้งสองคนถึงกับไอ และถอยหลังไปหลายก้าว
กลิ่นแรงมากเลยครับคุณ แถมผมรู้สึกแปลกๆด้วย
ซือเหยียนไม่ได้สนใจกลิ่นนั้นมากนัก เขามองเข้าไปในห้องที่ถูกกักขังมานานนับศตวรรษภายในห้องมืดครึ้มและเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือห้องไม่ได้ทรุดโทรมอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างมานานขนาดนี้ เฟอร์นิเจอร์ไม้โบราณยังคงตั้งตระหง่านอยู่ แม้จะมีฝุ่นจับหนา แต่โครงสร้างก็ยังดูแข็งแรง ช่างทั้งสองมองหน้ากันด้วยความไม่สบายใจ
คุณครับ ผมว่างานเราจบแค่นี้นะครับ เราขอรับค่าจ้างแล้ว ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ทั้งสองรับค่าจ้างที่ซือเหยียนยื่นให้ และรีบเดินออกจากตำหนักไปทันที ทิ้งให้ลู่ซือเหยียนยืนอยู่หน้าประตูห้องต้องห้ามเพียงลำพัง เขาค่อยๆผลักประตูไม้เข้าไปอย่างช้าๆ กลิ่นอับเริ่มจางลง เมื่ออากาศภายนอกหมุนเวียนเข้าไปในห้อง สายตาของซือเหยียนกวาดไปทั่วห้องอย่างละเอียด เขาพบเตียงไม้โบราณที่ถูกปูด้วยผ้าปูที่นอนสีขาวซีดจาง และมีโต๊ะไม้เก่าพร้อมเก้าอี้หนึ่งตัวและชุดชงชาที่ถูกจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบ สิ่งเหล่านี้บ่งบอกว่านี่คือห้องพักอาศัย ไม่ใช่ห้องเก็บของ และบนเตียงนั้นเอง เขาก็เห็นสิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้น มันคือชุดฮั่นฝู สไตล์จีนโบราณสีเข้มตัวหนึ่ง ถูกวางไว้อย่างพับเรียบร้อยบนเตียง ซือเหยียนเดินเข้าไปหยิบชุดนั้นขึ้นมาดูอย่างแผ่วเบา ผ้าไหมเนื้อดีแม้จะเก่าแก่ แต่ก็ยังคงรักษารูปทรงไว้ได้
นี่ต้องเป็นชุดขององค์ชาย แน่ๆ
ความคิดนี้ทำให้เขาขนลุกไปทั้งตัว เขาค่อยๆวางชุดฮั่นฟูลลงบนเตียงอีกครั้ง และหันหลังกลับเพื่อสำรวจห้องต่อ ทันใดนั้น ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ที่ระเบียงของห้อง ซึ่งมีม่านผ้าไหมเก่าๆ พาดอยู่ มีชายหนุ่ม คนหนึ่งยืนอยู่ เขาอยู่ในชุดจีนโบราณคล้ายกับชุดฮั่นฝูที่อยู่บนเตียง ร่างกายโปร่งแสงเล็กน้อย ใบหน้าซีดเผือดราวกับหยกขาว ดวงตาคู่ คมจ้องมองมาที่ซือเหยียนด้วยแวว ตาที่เต็มไปด้วยความเหงาและความเศร้าโศก ซือเหยียนตกใจจนก้าวขาไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อราวกับถูกสาปไว้กับพื้น เขาไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ชายชุดจีนโบราณหมุนกาย หยุดตรงหน้า สัมผัสได้ ความกลัวและความอยากรู้ปะปนกันอยู่ในใจของซือเหยียน เขาอยากรู้เหลือเกินว่าชายหนุ่มคนนี้คือใคร ใช่ องค์ชายที่ถูกลืมในตำนานเรื่องเล่าจริงๆหรือเปล่า